Dungeon level หกสิบ นะครับ มาดูกันว่า มาดูว่าเลเวลเราจะขึ้นเยอะแล้วก็ได้ของดีบ้างหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ผมก็พยายามฟาร์มหาของเทพๆอยู่นะ เกมนี้โชคดีหน่อยเพื่อนทีมเรามีแต่เลเวลสูงๆเลยนะครับ ก็น่าจะเล่นง่ายอยู่ stage แรกก็จบง่ายเลยนะครับ จบเกมหนึ่งที่แรกผมคิดว่ามันจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะนะครับ แต่แต่ละ stage อ่ะมันไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่นะ มันผิดกับช่วงแรกๆที่เราลงปุ๊บแล้วได้เยอะมากๆเลย อ่ะ มา บอสตัวนี้เบลหกสิบห้านะครับ โอ้โห จบเร็วมากนะ เอ็กซ์ พี เราได้ประมาณ เจ็ดหมื่น เนาะ ก็ไปต่อข้างบนเลยครับ ช่วงแรกอาจจะยังไม่ค่อยมีของ drop แหละ ผมว่า มาลุยกันเรื่อยๆครับ เพื่อนเราก็ถือว่าเก่งทุกคนเลยนะเนี่ย เพราะว่าเราแทบไม่ต้องตีเลย เราต้องดูของ drop ครับว่าของ drop มันจะ drop ของดีหรือเปล่า รอบก่อนที่ผมไปลง dungeon dungeon หนึ่งมาซึ่งได้ของผมบอกเลยว่ามีแต่ของแจ่มๆทั้งนั้นเลย มา น่าจะถึงบอสแล้วครับ โอเค บอสมันตีไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราน่าจะต้องไปกำจัดลูกน้องมันก่อนนะ โอ้โห ก็ถือว่าเลือดลดเร็วเลยนะครับ นี่ เปียงห้อย อื้อหือ เพื่อนเยอะก็จะสบายหน่อย มา ได้กล่องมาแล้วครับ เดี๋ยวลองแกะดู โอ้โห ของแดงเยอะมาก นี่ครับ ถือว่าได้ของดีเลยนะเนี่ย ข้างบนเหมือนจะมีอีกไป ดูกันต่อครับ เนี่ย โอ้ เราได้ของที่เราสามารถใช้งานได้ด้วยนะ ถือว่ามันดีกว่าของที่เราสวมใส่อยู่ อ่ะ ลองใส่ โอ้โห นี่ครับโอ้โห
既然这样，
ได้สามชิ้นเลยเหรอ
好拿你试试珠子。
โอ้โห เนี่ยพลังขึ้นเยอะเลยครับ
红袖，该你露一手。
โอเคเลย ไปกันต่อครับ บอสตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนเยอะๆหน่อย เราลงซ้ำก็ได้นะผมว่านะ ลงแบบเก็บเวลอะไรอย่างงี้ จริงๆ พวก dungeon พวกนี้ข้อเสียคือเราหาเพื่อนยากนี่แหละ ถ้าแบบว่ามีเพื่อนเล่นเยอะๆนี่มันจะเป็นข้อได้เปรียบอยู่ครับ เวลาเราลง dungeon เนาะ เราจะได้ไม่ต้องหาห้องนาน โอเค มา น่าจะถึงตาบอสแล้วแหละ บอสมันน่าจะให้เราตีสุดท้ายเลยมั้งเนี่ย งงๆอยู่นะครับ เพราะว่าเราลงครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะต้องงมไปนะครับ <laughs> เหมือนเพื่อนเราก็จะงงเหมือนกันนะครับ ว่ามัน เอ้ย มันทำยังไงกันแน่ แต่บางจุดเราก็ต้อง
交
รอครับ รอ เพราะว่ามันอาจจะต้องรอฉาก cutscene ของเขาอยู่ อ๋อ โอเค มันรอ <laughs> มันรอของนะครับ อ่ะ เราเปิดของกันก่อนเลย
此事未了，
โอ้โห
我还需继续追查。
นี่ อุ๊ย ได้อะไรมา
你若去雁门关，
อันนี้คืออะไรอ่ะ
相助。
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ โอเคมาถึงบอสแล้วครับ
此枚飞行妙药，你且带着防身。
เป็นไข่มุกเหรอ
好，你忙你的，待我探到楚香玉消息，
อืม เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
其实。
นี่คือเราชนะแล้วเหรอ โอ้ ชนะแล้วครับ เฮ้ย ชนะง่ายๆอย่างนี้เลย อ๋อ นี่ไงของที่เราได้ โอ้โห ทุกคน อุ้ย ถือว่าได้เยอะนะครับ ถือว่าได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ไอ้ที่เราสวมใส่ไปด้วยนี่ โอ้โห ของดีมาก เดี๋ยวไปดูนะครับว่าในกระเป๋าเรามีของ อุ้ย นี่มีเสื้อที่เราใส่ได้ด้วย นี่ครับ อัพเลเวล โอ้โห รู้สึกว่าจะมีแหวน แหวนกับกำไลนะครับ ที่เราต้องเลเวล หกสิบเจ็ด นะ เฮ้ย มันบวกเยอะมากๆเลยนะ ค่า stack อะ เฮ้ย เราได้เพิ่มมา เฮ้ย แต่มันยังใส่ไม่ได้นะครับ เวล เวลเราไม่ถึงนะ นี่ครับ อันนี้เป็นของที่เราใส่อยู่นะ เดี๋ยวดูของที่เราได้มาแล้วยังใส่ไม่ได้ มันเป็นแหวนกับกำไลสองอัน อ่า เดี๋ยวขายของทิ้งก่อนนะครับ อันไหนที่มันเป็นของเก่าแก่ เลเวลต่ำแล้วเราก็ขายทิ้งดีกว่าเนาะ ไม่ต้องเก็บครับ เน้นเก็บเฉพาะของที่เราจำเป็นต้องใช้ นี่ดู โหย ของแบบ ของแต่ละอันนี่ครับ คะแนนเพิ่มขึ้นเป็น สองพันสองร้อย เลยนะ จากปกติที่เราใส่อยู่คือ สองร้อยแปดสิบ นะ นี่ถ้าใส่เข้าไปนี่พลังเราจะเวอร์มากเลยนะเนี่ย นี่ครับ เรามาเอามาอัพได้ด้วยนะ อุ้ย ถือว่าได้ของดีมากๆเลยนะทุกคน ดันเจี้ยนนี่ผมว่าถ้าลงทุกวันได้นี่โคตรจะดีเลยนะ เลเวลแบบ เลเวลพลังเรานี่อัพรัวๆเลยแหละ